นี่ก็จวนจะถึงเวลาแล้วสินะ ฉันได้รับหน้าที่มาจัดการพวกเดนรกพวกนี้ ให้กลับลงดิ่งไปสู่พื้นพิภพ ถึงแม้ว่าการเกิดแก่เจ็บตายจะเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ครั้งนี้ฉันจะเป็นผู้กำหนดชะตากรรมของพวกแก เอ๊ะ แล้วจะฆ่าพวกแกแบบไหนดีนะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Orchestrated Death นั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะเป็นผู้กุมความตายกันค่ะ ดูซิว่าเราจะเจอใครบ้าง Chapter 1 ดูเหมือนชายคนนี้นะคะ จะต้องเป็นคนที่เราต้องฆ่าในวันนี้ค่ะ เหนื่อยจังเลย จากการทำงาน วันนี้ก็ขโมยของแล้วก็ซ่อนเงินเมียด้วยโอ้รู้สึกมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก ขนจักรแร้นี่กระพือกระพือเลย นี่ยังไม่รวมตอนสมัยเด็กที่ฉันยิงเด็กเตะหมานะเนี่ย <laughs> แกนี่มันเลวบริสุทธิ์จริงๆ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ปืนนะคะในการยิงมันค่ะ มานี่ นี่เนี่ย โอ๊ย ยิงไม่โดนเหรอเนี่ย เอ๊ะ เสียงอะไรวะเนี่ย ฉันคิดว่ามันคงเป็นเสียงแค่หมาเห่าละมั้ง เบาอย่างนั้นน่ะ อันนี้มันอะไรกันเนี่ย เอ๊ะ นายคิดว่าจะเอาของฉันไปงั้นเหรอ ฮะ เอ๊ะ นี่มันใบมีดโกนนี่ ฉันรู้แล้วว่าฉันจะฆ่านายยังไงดี นี่เนี่ย เฮ้ย ใครปิดไฟวะเนี่ย เอ๊ะ วันนี้แม่งมีวิญญาณหลอนหรือไง ทำให้ฉันหลอนทั้งวันเลย ดูเงาสิ ขนจักรแร้นี่กระพือกระพือเลย มา ปึ๊บ อันนี้ มันตกไหม นี่ อุ๊ย ฉันได้ยินเสียงอะไรตกนะ แต่ก็คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เฮ้ย แถวนี้นี่ผีดุซะด้วย <laughs> แกยังไม่รู้แล้วว่าชะตากรรมแกจะเป็นยังไงไอ้เบือก นี่เนี่ย เฮ้ย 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 อ้าย โอ้โหย ฉันตายแล้วเหรอเนี่ย แกยังไม่ตายไอ้เบือก ใครก็ได้ อยู่ข้างนอก ช่วยด้วย ช่วยด้วย ฉันกำลังจะโดนฆ่า ไม่มีใครช่วยแกได้ทั้งนั้นแหละ ลาก่อย เอาละคนต่อไป
เฮ้ยวันนี้เหนื่อยจริงๆเลยเจอกับลูกค้าขี้บ่นตลอดแต่ก็ไม่เป็นไร ฉันแก้แค้นโดยการถุยน้ำลายแล้วก็เอาเท้าลงไปควานในน้ำแกงแล้วล่ะ <laughs> พวกแกคงได้กินอย่างอร็ดอร่อยแน่นอนฮ่า
ตอนนี้เราจะฆ่าไอ้พ่อครัวคนนี้นะคะ มาดูอุปกรณ์กันก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างก็จะมีกระทะนะคะมีมีดมีเครื่องปั่นนะคะมีผลไม้มีเตาอบแล้วก็มีตู้เย็นค่ะจะฆ่ามันยังไงดีนะ ไหนดูสิ
เฮ้ใครเปิดน้ำวะเนี่ยอย่าให้รู้นะว่าใครเปิดน้ำเนี่ย มีคนจะแกล้งฉันแน่ๆหรือว่าจะเป็นวิญญาณลูกค้าที่กินกลิ่นเท้าของฉันแล้วตายไป ไม่จริงหรอกนะ เฮ้ย
อ๋อเปิดอันนี้ได้เปิดอันนี้ได้ ไหน
เฮ้ย หน้าฉันมันรอจริงๆเลยนะ
เฮ้กดอะไรได้บ้าง อ๋อรู้แล้วรู้แล้วละ นี่
มานี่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 
โอเคโอ้โหยตอนนี้เดี๋ยวเราจะปั่นผลไม้กันนะคะ
เฮ้ยพูดถึงผักที่นี่นี่ก็สดจริงๆเลยนะฉันแอบเอาผักที่เน่าๆที่บ้านมาแลกเปลี่ยนกับที่นี่ <laughs> ลูกค้าก็ได้กินฝีมือของฉันอย่างอร่อยอร่อยเลยล่ะเอ้ยเอ้ยใครเอาส้มอ๋อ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  ใครเป็นคนทำกันแน่
แกไม่รู้ซะแล้วมานี่
โอ้ยอย่านะกระทะ แกจะทำอะไรของแกแกคือใครเผยตัวออกมาเดี๋ยวนี้
<laughs>
โอ้ยโอ้โอ้โอ้
ตอนนี้มันยังแค่สลบไปนะคะเราจะต้องทำให้มัน ตาย ไหนดูสิกดมีดได้ยัง กดได้แล้ว
เตรียมตัวแทง
โอ้ย แต่ก่อนที่จะแทงฉันต้องซ่อนศพของนายซะก่อน <laughs> เอาละ ลงมือเลยเอื้อ และแล้วคนชั่วอย่างแกก็ต้องได้รับกรรมอย่างสาสม <laughs> มาดูคนต่อไป คนที่สาม
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งเฮ้ยเพื่อน ทำไมเพื่อนไม่ทำเสียงเอ็กโคให้ฉันวะ เฮ้ยฉันหลับอยู่
ดูเหมือนว่าจะมีงูด้วยนะคะเนี่ย แล้วก็มี เบ็ดตกปลาใช่ไหม
ถ้าแกไม่ทำเอ็กโคให้ฉัน ฉันจะไม่ร้องแล้วนะเพลงเนี่ย เอาแกร้องต่อไป ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตาลิ่ง ตาลิ่งตาลิ่งตาลิ่งเออดีมาก แกรับมุกได้ดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้มีกุญแจนี่นะ
ขอหน่อย แกคิดว่าจะหยิบกุญแจฉันได้เหรออะไอเฮนรี่ ฉันไม่สู้นายหรอกนะ ฉันจะหลับ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยปลาติดเบ็ดปลาติดเบ็ด
มา ได้กุญแจมาแล้วค่ะ ดูซิว่าจะเอากุญแจมาเปิดอะไร อุ๊ยอุ๊ยนี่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  ไหนดูซิ อ๋อ ในนี้มีอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ มีดเหรอ อ๋อ มีดนะคะ มีดนะคะ
อืม
<laughs> ถึงเวลารับกรรมของแกแล้วล่ะ อีจอย
โอ้โหยอีเฮนรี่ แกคิดว่าแกทำกับฉันอย่างนี้ได้เหรอฮะ แค่ฉันให้แกเอ็กโคให้ฉันนิดเดียวแกก็ไม่ทำ นี่แน่ฉันเกลียดแก ฉันเกลียดเมียแกด้วย ฉันเกลียดทุกคนเลย
ใส่นี่ลงไป ปุ๊บ อันนี้คืออะไรอ่ะ เราถ่วงเรือไว้เหรอ ไปจะฆ่าแก จะฆ่า โอ้ย โอ้โหยโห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 อย่านะ แกทำฉันอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ บุ้ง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  แกก็เหมือนกันนี่เฮนรี่ แกแอบไปดึงขนหมามาต่อเป็นขนตาปลอม โอ้โห เฮ้ย
เฮนรี่ เฮนรี่ นายยังอยู่ไหม เฮนรี่ เฮ้ย เรายังไม่ได้ร้องเพลงท่อนต่อไปเลยนะ
เอาละ ตอนนี้กดที่งูได้แล้วนะคะ
เฮนรี่ ทำใจดีๆไว้ ฉันจะเรียกรถพยาบาล แต่ฉันไม่ได้เอามือถือมา
ลาก่อน พวกมนุษย์ <laughs> เฮ้ย ยังไงวันนี้เนี่ยก็สนุกมามากแล้วนะคะ ยังไงแป้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะคะ จะบอกว่าเกมนี้เนี่ยมีหลายภาคมากๆเลยนะ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกแป้งด้วยนะคะ ไว้เดี๋ยวแป้งจะมาเล่นต่อแล้วกันเนาะ เอาละค่ะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ